พระอุมมาปุปผิยเถระ ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามสิทธัตถะ เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ได้มีการฉลอง พระสถูปเจดีย์อย่างยิ่งใหญ่มโหฬาร ก็ได้มีจิตที่เลื่อมใส ได้นำดอกผักตบ กระทำการบูชาพระเจดีย์นั้น ด้วยจิตที่เลื่อมใสอย่างยิ่งประดุจดังอยู่เฉพาะพระพักตร์ ของพระผู้มีพระภาคพระภาคเจ้า ผลของบุญนั้นตลอด94กัป ไม่ไปสู่อบาย คือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ในกัปที่9แต่พระกัปนี้ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ85 ครั้ง ชาติสุดท้ายได้ออกบวชบรรลุมรรคผลนิพพานพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณสี่และวิโมกข์8การบูชาใช้เวลาเพียงน้อยนิดแต่ว่าผลนั้นปิดประตูอบายตลอดกาลยาวนานมาก เครื่องสักการบูชาแม้เล็กน้อยนิดหน่อยอานิสงส์นั้นมากมายมหาศาล ยกขึ้นสู่มนุษย์สมบัติยกขึ้นสู่สวรรค์ สมบัติยกขึ้นสู่นิพพานสมบัติ พระอาจารย์ก็ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่าน เมื่อถึงเวลา6 โมงเย็นให้พร้อมใจกัน ชักชวนญาติพี่น้องพวกพ้องบริวารลูกหลานทั้งหลาย ว่าชาวเราทั้งหลายเอ๋ยหยุดร้องหยุดเล่นหยุดลำหยุดคึกคะนอง หยุดดิ้งหยุดดื่มหยุดเมากันชั่วคราว มาบูชาพระพุทธเจ้านับอสงไขยพงไม่ถ้วน บูชามหาปูชนียาจารย์กันดีกว่า เชื่อมั่นได้เลยว่า หากมวลหมู่มนุษย์ทั้งหลายฟังแล้วมีจิตเลื่อมใส ได้กระทำการบูชา อบายภูมิทั้งสี่ที่มีมายาวนานแสนนานจะต้องว่าง สุคติภูมิจะต้องเนืองแน่นอย่างแน่นอน